อุ้ยน้าปลาอะไรเป็นแบน
เขาหัวเลย
หัวเลย
ขอบคุณน้าๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงาน
สวัสดีครับนะทุกท่านนะครับผมสวัสดี
เกตซ่าพาตะลุยนะ
FC ทุกคนนะครับผม นี่ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เกตซ่าพาตะลุยนะครับผม ในวันหยุดนะครับเราก็ออกมาเลาะยิงปลาเช่นเคยนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับที่ทายผล ว่าปลาช่อนกับปลากระสงหนักเท่าไหร่นะครับผมเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วผมก็ได้ทำคลิปเฉลยลงไปแล้วนะครับผม ผมก็จะทำการจัดส่งครับไปให้ เร็วที่สุดนะครับ นี่ก็ทำการจัดส่งไปมั่งแล้วนะครับผม อย่าลืมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับอาจจะมีแจกอีกเรื่อยๆนะครับผม รอเป็นระยะระยะนะครับผมไป ติดตามรับชมครับว่าวันนี้จะเจอช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับผม สวัสดีครับโดนยัง
โดนไปตัวหนึ่งหลุด
กี่แต้มแล้วครับผม อ๋อ ฮะ มีตัวปะ ฮะ ให้โดน สวัสดียังเป็นทางการนะครับผม มา อยากจะตามอีกกับเบอร์อะไร ฝั่งนี้เหรอที่นายยันมานั่งวันนั้นเฮ้ยสับเลย
โอ้ยปลาไม่โดนขึ้นจะจ่อ
โดนแล้วครับผมนายยันโดนนะครับไม่ได้นั่ง
อุ้ยสายวิ่ง
โอ้ยแต่วิ่งแต่วิ่ง
สายวิ่ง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  อุ้ยเฮ้ยปลาอะไร อุ้ยน้าปลาอะไรเป็นแบน
เขาหัวเลย
หัวเลย
เอาถึงตาย
เฮ้ยบิวคุณแน่นอนเหรอ โดน ไม่โดน สามเปล่านะ
ลองซ้ำแล้วเขาหัว
อุ้ยอุ้ยระวัง
ก็ของแล้ว
อุ้ยหนัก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 
วนปุ๊บเลย
หนัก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 
หนักนะก้าวกลางบานเลยโอ้ย โอ้ยสุดยอด เอาเขาแล้ว เดินมาปุ๊บยิงเลยไม่ได้เดินหาโจ้เลย
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะอ้วนตึ๊บของวะ
เดินหาโจ้ขึ้นเลย โอ้ยงั้นได้เห็นช็อตแล้ว หมอผม ได้มานั่งอีกแถบนึงนะ นั่งมาหน้าบ้านมันมีตัวขึ้นอยู่เมื่อกี้ ยังไม่ได้เปิดกล้องว่ามันจะขึ้นนะ เปิดกล้องแล้วมันก็จะไม่ขึ้น ดูติดตามรับชมครับว่าแต้มต่อไปใครจะได้นะครับผม เฮ้ยโดนเหรอ โอ้ย ปลาอะไรครับเนี่ย ยิงปลาอะไรครับเนี่ย โดนปลาอะไร ดุ ดุครับทุกคน แจ๋ว นี่ก็ผม แจ๋วติดตามชมกันต่อครับผมไปเรียบร้อยครับขี้ดิน อาจารย์ ขี้ดินอาจารย์ ทีมงานนี้ปลาไม่เน้นครับเน้นฮาอย่างเดียว เฮ้ยโดนนี่หว่า เฮ้ย ดูจาน
สังเกต
ดูจาน
เห็นปลาป่ะ
นี่ครับเห็นนี่เดี๋ยวตามมาดิตามมาดิเดี๋ยวเข้ากล้องเลย นี่ครับโจ้หมายแตกครับเดี๋ยวไปดูพาไปดูปลานะโจ้หมายแตกครับผม สามป่าสามเปล่า
ไม่ต้องอ่ะ ยกยิงครับผม ระยะ10 เมตร
เดี๋ยว6-7 เมตรครับผม
ไม่ถึง10ไง
ไม่ถึงหรอก นี่โชว์กล้องโชว์กล้องเลยฮะโจ้ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
โอเคนั้นเลย
สุดจ้า นี่ครับฉายาได้จากไหน ย้ายหมายก่อน จะไปดูประตู แต่แม่งเสียวฝ่ายพานนี้ มันรถสะพานมันแคบเลย ประกาย ไม่โดน อุ้ย อุ้ย
โดนโดน
โดนเปล่า
โดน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 
โดน
โดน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 ดึงมาหำ ดึงมาหำได้ทำไม มันแน่นอนจริงๆไอ้ลูกพ่อ
เฮ้ยอัชชา
เฮ้ย
สาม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 
นายกดให้จัง
สามสามสาม
ๆแสบมือแสบมือ แสบมือแสบมือ
แสบจริง
เอ้า หลุดไปแล้ว
หลุดโอ้
ไอ้เม็ดฟอดเลย
เฮ้ยเหี้ยตัวโดนเลย น้ำตาลอยู่นิดเดียว โอ้ยระยะนู้นสุดยอดจัง สามซะหน่อย
เออ เลยดักหน้า ไม่รู้ว่าอะไรยิงไว้ก่อนพอสอนไว้
สายขึ้นหน้าวัดแทวัน
มานี่เถอะ
ส่งงานนะนุ่มครับผม
มานี่เถอะ
อ๋อสุดยอดครับผม
เดี๋ยว
สาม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 
โอ้เข้าหัวแล้วเนี่ยเธอนิดเดียวนี่
โอ้น้องซ้ำแล้ว
หลุด จะหลุดแล้วน่ะ
ไหน
หลุดหรอวะไม่หลุดหรอไม่หลุด
เบาดิเบาดิ
โดนเลยข้ามหัวอีก
โดนสายผมเลยนะ
<laughs> ไม่โดน
ขึ้นได้มั้งกระโหลกแม่แข็งอยู่แหละ ครึ่งโล พอๆกันเลยนี่หว่า
ซ้ำยังไม่ถูก
เฮ้ยเกือบโลอ่ะ
ใหญ่
เกือบโลอ่ะพอกันเลย
ยอดปลาอ้วน
หายไว้วอดตรงนี้นะ
ว่ามันโดนอยู่
นี่ระดับกี่เมตรเนี่ยเดี๋ยว
15ได้มั้ย10
10ประมาณ
15
15ได้
มันจะ
เดียวครับเขาอีเจนค่ะ
ยังไม่
สุดยอดครับส่งงานยามเย็น ก่อนกลับบ้าน
มีโนโต
อย่าอยู่เนี่ย
8-9 ขีด โลได้
มีโนโตเขาหัวเลยจ้ะ
อ้วน หัวหลิมอ่ะ
สุดยอด
อ้วนหัวหลิมอ่ะ
ส่งงานยามเย็นครับผม5-6 ตัวครับผม
ลงปลา
ต้องสับแล้ว นี่ครับผม
ใช้เดียวกันเลย
เดี๋ยวเราเพือก
เป็นได้เป็นได้
เป็นได้เป็นมือจัดครับผมเป็นมือจัด
นี
เจี๊ยบ
่
คลิปนี้ไปก่อนครับขอหนุ่มหายไวครับผม
ครับผม
สุดยอดครับ
ไม่ได้นอนเลย
<laughs> ไม่ได้นอนเลยครับผม โจมา ไปคลิปหน่อยเร็ว ข้ามเร็ว
เวมายัง
โจ
ตูนู้น
บอก FC หน่อย FC วันนี้เป็นไงมาครับโจ อ่ะไหนบอกดิ
วันนี้ โดนปลาเล็กครับผม
แต่ว่าไม่แห้วครับได้คนละตัวสองตัวครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดกับเยอะอะไรมากมายนะครับผม แต่ก็ยัง ไม่แห้วครับผมได้นะทุกคนมั้งนะ ทุกคน ไปก่อนครับผมคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทีมงานเกตซ่าพาลุยไว้ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม ยังไม่ได้นอนเลยวันนี้ไปก่อนครับผม บาย แก้ว